สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาส่องถึงสถานการณ์คนโสดแล้วก็ท่านที่มีคนคุยนะคะ มาดูซิว่าในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ พลังงานไพ่ก็คือตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนนะ เป็นยังไงบ้างคนโสดจะมีใครมาชอบมาจีบคุณหรือเปล่า ส่วนท่านที่กำลังคุยคุยกับใครสักคนหนึ่งอยู่กำลังเริ่มที่จะชอบกันจีบกันหรือว่าแชทกันเนี่ยนะคะ คุณและเขาจะเป็นคนที่ใช่หรือเปล่าเขาจะจริงจังกับคุณหรือไม่นะคะ ความสัมพันธ์ของเราจะพัฒนาที่ดียิ่งขึ้นหรือเปล่าเนาะ ส่วนในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพชีวิตความเป็นอยู่ของชาวธนูในช่วงสิงหานี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะสามารถ รอดเพราะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีหรือเปล่านั่นเองนะคะ สำหรับการเปิดพลังงานไพ่เนาะก็จะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงคุณบ้างไม่ตรงบ้างก็ต้องชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่านี่ไม่ใช่ดวงของเราคนเดียวนะคะ ส่วนท่านที่อยากจะ ดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้แม่หมอได้ฝาก ไอ ดี ไลน์ที่ใต้คลิปนะคะ สามารถรู้ได้ว่าปีนี้อะไรจะดีอะไรจะเสียนะคะ แล้วก็ปีหน้าด้วยว่าจะมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้น หรือไม่ก็สิ่งที่ควรที่จะระมัดระวังนะคะ ที่จะมีแนวโน้มในเรื่องส่งผลเสียให้กับดวงชะตาของเรามีอะไรบ้าง ก็จะสามารถรู้ได้นะคะเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่พลังงานรวมไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ เนาะอาจจะชมแก้เหงาแก้เบื่อไปช่วงกักตัวอยู่บ้านนะคะ สำหรับราศีธนูนะคะจะเกิดในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนั่นเองนะคะ การแบ่งวันที่ก็ตามแบบศาสตร์ตะวันตกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันที่จะไม่ตรงกับของไทยนะ รับชมช่องไหนยึดตามหลักของช่องนั้นนะคะ เพราะว่าแต่ละช่องก็แบ่งวันที่ไม่เหมือนกัน บางช่องก็แบ่งตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ บางช่องก็แบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนั่นเองนะคะ สามารถชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีด้วยนะคะ ก็แม่หมอแนะนำให้ชมควบคู่กันนะคะ เพราะว่าในบางครั้งไพ่จะ ไปตรงกับลัคนา แล้วก็ในบางครั้งไพ่ก็จะมาตรงกับราศีนั่นเองนะคะ เนาะแล้วก็เอามาวิเคราะห์ดูว่า อ่ะตรงไหนดีก็เอามาเป็นของเราซะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะแล้วแต่พลังงานที่ดี พลังงานที่แย่ๆก็ปล่อยให้ผ่านพ้นไปก็ได้นะคะ สำหรับไพ่หลักของชาวธนูนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ก่อนนะคะ เรื่อง คนรักเรื่องของอ่า นั่นแหละนะคะ ค่อยว่ากันทีหลังเนาะ ช่วงนี้นะคะ ชาวธนูคุณจะมีความขมักเขม้นตั้งอกตั้งใจทำงาน เพราะว่า แลดูเหมือนกับว่า คุณจะคิดแต่เรื่องงาน คิดแต่ในเรื่องของการสร้างรายได้ นะคะทำงานเพื่อที่จะเอาเงินนั้นมาจุนเจือครอบครัว แล้วก็เรื่องรายจ่ายของคุณก็ค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะคะ ช่วงนี้จะมีสภาวะ ความตึงมือในเรื่องของการเงินนะคะ เงินเหมือนกับว่าในบางท่านนะคะ เงินเก็บก็เหมือนกับว่าไม่มี มีแต่เงินที่ เป็น เขาเรียกว่าเดือนต่อเดือน เดือนชนเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นลักษณะนั้น พอที่จะให้เราสามารถประคับประคองไปได้ หรือไม่ก็ท่านที่มีเงินเก็บอยู่นะคะ ก็ช่วงนี้รายจ่ายก็จะเยอะเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นนะคะ เซฟในเรื่องของการใช้จ่ายด้วยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็เป็น เป็นรายจ่ายที่เราจ่ายกันอยู่แล้วปกติอยู่แล้วนะคะ เป็นรายจ่ายกับสิ่งที่จำเป็นในการดำรงชีวิตของเรานั่นแหละนะคะ เอ่อ ในลักษณะที่เรานั้นต้องใช้เงินหมุน ใช้เงินเดือนชนเดือนเท่านั้นเองนะคะ ถามหาเงินเก็บในตอนนี้ อ่า ยังไม่มีนะคะ แค่มีพอจ่าย แค่มีพอใช้ในให้ผ่านพ้นไปได้แต่ละเดือน อันนี้ก็บุญแล้วนะคะ ในช่วงนี้เนาะ นะคะ รักษาเนื้อรักษาตัวกันดีๆด้วยนะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่ หรือไม่ก็รอสถานการณ์อะไรที่มันดีขึ้นก่อนค่อยว่ากันนะคะ เนาะ เอ่อ สำหรับในบางกรณีนะคะ คือเราจะต้องมีความรับผิดชอบเกี่ยวกับน้องไหม หรือไม่ก็ ที่เป็นหลานเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ท่านที่อาจจะเคยมีลูกแล้ว ตรงนี้เราก็ต้องเหมือนกับว่าจะต้องส่งเสียให้เขาอยู่เนาะ โสดแต่ว่าเราอาจจะเคยแต่งงานไงนะคะ เป็นแม่ม่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ภาระรายจ่ายกับลูกเราก็ยังต้องส่งเสียอยู่ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เราก็เหมือนกับว่า ชักหน้าไม่ถึงหลังอยู่เหมือนกันนะคะ ทีนี้นะคะกลับมาที่เรื่องงาน ถ้าคุณคิดที่จะ หารายได้เสริม ตรงนี้ก็จะมีนะคะ เหมือนกับว่าจะมีงานเป็นจ็อบ งานเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นนะคะ อาจจะทำงานที่บ้านนี่แหละนะคะ ทำงานเกี่ยวกับขายของออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ ชาวราศีธนูนะ เพราะว่าช่วงนี้จะเด่นในเรื่องของการทำงานออนไลน์ ทำงาน ที่บ้านนะคะ ก็จะมีรายได้เข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนท่านที่ คิดจะทำก็ลงมือทำได้เลยนะคะ ตอนนี้ หรือไม่ก็ถ้าเราจะไปเอาของที่ เขามีอยู่แล้ว แล้วเราเอามาเป็นตัวแทนจำหน่าย ตรงนี้ก็จะดีมากเลยเช่นกันนะ เพราะเราไม่ต้องลงทุนเองนะ แค่ว่าเรา ไปเอาเขามาแล้วก็ อาจจะซื้อมาขายไปก็ได้ หรือไม่ก็ให้ตัวแทนจำหน่ายก็ว่ากันไปนะคะ ตรงนี้นะค่อนข้างที่จะเด่น อันนี้แม่หมอแนะนำเลยนะ เพราะว่าจะทำให้รายได้เม็ดเงินเข้ามาค่อนข้างที่จะดีในอนาคตนะคะ การเงินจะทำให้คุณ มั่นคงมากยิ่งขึ้น จะมีเงินเก็บ มีเงินก้อน ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเรานั้นมีความสะดวกสบาย เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ก็อดทนหน่อย พยายามหน่อยนะคะ ขยันขยันหน่อย เรื่องการเงินของคุณจะดีขึ้นมากเลยนะคะ โอกาสการสร้างรายได้ โอกาสทางด้านการเงินที่อาจจะมีคนหยิบยื่นให้ คนช่วยเหลือ หรือไม่ก็จะมีคนแนะนำช่องทางในการทำมาหากินให้กับคุณได้นั่นเองนะคะ ดีอยู่นะคะ ในเรื่องของการงานนะ หรือไม่ก็ท่านที่งานน้อยๆ หลังจากที่แม่หมอลงคลิปไปเนี่ย งานของคุณก็จะเริ่มมากขึ้นมากขึ้นหรือดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงนี้ก็พยายามปรับสมดุลในเรื่องของอารมณ์ ในเรื่องของ เอ่อ สภาพจิตใจด้วยนะคะ เพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็ เอ่อ ไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการ หรือว่าไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังเอาไป เอาไว้นะ ทุกอย่างจะผิดแผนไปหมดเลยเนาะ เพราะฉะนั้น นะคะ อดทนหน่อย เดี๋ยวอะไรอะไรก็ดีขึ้นนะคะ ขอให้คุณมัน ไหว้พระสวดมนต์อยู่ในศีลในธรรมนะคะ บุญกุศลทั้งหลายจะคอยช่วยเหลือคุณ แม้แต่เรื่องงานด้วยท่านก็ช่วยเหมือนกันนะคะ เรื่องชีวิตความเป็นอยู่ เรื่องสุขภาพอะไรอย่างนี้นะคะ จะทำให้คุณนั้นสามารถรอดพ้นในช่วงวิกฤตนี้ไปได้ด้วยบุญกุศล ด้วยพลังบุญที่เราทำนะคะ มันอุทิศส่วนบุญกุศลให้ให้กับเจ้ากรรมนายเวร ให้กับเจ้าที่เจ้าทางเทวดาประจำตัวเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้ว ท่านจะมีกำลังในการที่จะช่วยเหลือเรานั่นเองเนาะ สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น เพราะบุญกุศลที่เราได้สร้างได้ทำนั่นเองนะคะ สวดมนต์เยอะๆหน่อยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไปทำบุญที่อื่นไม่ได้ แต่เราสามารถทำบุญที่บ้านได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องไปไหนเลยนะคะ เอ่อ ขอดูสุขภาพหน่อย ลักษณะทุกอย่างก็ยังโอเคอยู่นะคะ ที่เห็นเนี่ย การ การงานก็ยังโอเคนะคะ การสร้างรายได้โอกาสใหม่ๆก็จะเกิดขึ้น คนที่คนอื่นนะคะ หรือไม่ก็เป็นลูกค้า หรือไม่ก็เป็นหุ้นส่วนเราก็จะ เขาเรียกว่าให้ความร่วมมือกับเรานะคะ คือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สนับสนุน ให้งานนั้นประสบความสำเร็จ ให้งานของเรานั้นมีความมั่นคง แล้วก็ เอ่อ มีความเจริญมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ มีหุ้นส่วนก็ดีนะ ต่างคนต่างถ้อยทีถ้อยอาศัยพึ่งพาซึ่งกันและกันได้นั่นเองนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ยังดีอยู่ในเดือนสิงหาคมนี้รอดนะคะ ยังรอดอยู่ แต่ที่นี้จะมีเรื่องช็อกๆเกิดขึ้น จะมีเรื่องเขาเรียกว่าเสียความรู้สึกอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะ The Tower เรื่องช็อก เรื่องที่แบบไม่คาดฝัน ไม่ตั้งตัว ไม่ตั้งใจนะคะ เรื่องอะไรเนี่ย เดี๋ยวดูหน่อย เรื่องผู้ใหญ่ นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่ อ่า อาจจะเป็นพี่ป้าน้าอา เป็นแม่ก็ได้ นะคะ ญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ย จะเหมือนกับว่า ไม่ค่อยโอเคกับเราเลยอะค่ะ ในบางท่านก็ มีแต่พลังงานด้านลบ คอยจ้ำจี้ช่ำไชนะคะ หรือไม่ก็เป็นการทะเลาะกัน คืออาจจะไม่กินเส้นกัน กันอยู่แล้ว แต่ในเดือนสิงหาคมนี้จะรุนแรงมากกว่าเดิม ประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการปะทะได้ก็หลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะ เพราะว่าในลักษณะที่เขาก็อารมณ์หงุดหงิดด้วยเหมือนกันนะคะ หรือไม่ก็เขาเป็นคนที่ไม่ยอมใคร ถ้าเราอาจจะเผลอไปพูดอะไรที่ไม่เข้าหูเขาทีเนี้ยนะคะ จะเกิด การทะเลาะกันแบบ ไม่คาดคิดไม่คาดฝันหรือไม่ตั้งใจหรือเรื่องไม่น่าเกิดก็จะเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กับผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงแม่พี่ป้าน้าอาอะไรอย่างนั้นไป หรือแม้แต่หัวหน้างานก็ได้ด้วยนะคะ อืม มาขอดูโชคลาภ โชคลาภของชาวราศีธนู มีบ้างไหม เด่นบ้างไหม จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโตเขาหรือเปล่านะคะ พรุ่งนี้แล้วเนาะ เอ๊ะ หรือว่าเขาเลื่อนไหม งวดนี้แหละ ว้าว มีนะคะ แม่หมอว่ามีแต่ไม่ใช่ว่าจะก้อนใหญ่ก้อนโตอะไร พอกุ้มกลิ่มนะคะ ให้เราได้เฮ ให้เราได้ตื่นเต้น ได้แบบ อ่ะ นะคะ มีความสุขกับเขาบ้าง อะไรอย่างนี้เนาะ เล็กๆน้อยๆ ก็ยังดีนะคะ หมดแล้วนะคะ ในเรื่องของทั่วๆไปก็ เดี๋ยวจะเข้าสู่ในเรื่องของหัวใจกันแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้าง จะมีใครมาชอบมาจีบคุณนะคะ ในช่วงสิงหาคมเนี่ยแหละ ในลักษณะที่จะมีพลังงานใหม่ๆเข้ามา การเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นความรู้สึกครั้งใหม่นะคะ ชาวธนูจะมีคนที่เข้ามาจีบมาชอบคุณ เป็นเด็กด้วย ในบางกรณีนะ เป็นเด็กนะคะ ที่จะเข้ามาชอบคุณอายุน้อยกว่า ดีไหมดีกว่า พลังงานใหม่ๆ ลักษณะเหมือนกับว่า อ่า ถ้าไม่ใช่เด็กกว่าก็เป็นคนใหม่ๆเลยที่เราไม่เคยรู้จักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้ด้วย ดีไหมมาดูซิ มีดูเวิลด์เกิดขึ้น แม่หมอว่ามันจะโอเคนะคะ ได้เจอเนื้อคู่แน่ๆเลย <laughs> เราอาจจะไม่ชอบเขา เข้ามาแล้วเราปฏิเสธ เราไม่โอเค เราไม่เอา อย่างหรือยังไม่ใช่เวลาที่เราจะไปสนใจในเรื่องของความรัก ยังไม่จริงจัง อาจจะคุยเล่นได้นะคะ คุยเล่นคุยหยอก พอได้กุ้มกลิ่มได้ ถ้าจะถามหาความจริงจัง แม่หมอว่าชาวธนูนั้นยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะ เขาอาจจะยังไม่ใช่สเปคเราก็ได้ แต่เขาเนี่ยเต็มที่แล้วล่ะนะคะ หรือไพ่สามารถสลับกันก็ได้ ถ้าเราไปจีบเขา เราชอบเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะยังอยู่ในช่วงของการที่ขอเลือกก่อน หรือไม่ก็เรานั้นยังไม่ใช่สเปคเขาเต็มร้อย เพราะฉะนั้นก็คุยเล่นกันไปนะคะ ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ เหมือนกับว่าเรามีปัญหาเรื่องส่วนตัวไงนะคะ ในบางกรณีนะ ถึงแม้ว่าเขาจะเข้ามาจีบมาชอบเรา หรือไม่ก็เขาจะหน้าตาดีแค่ไหน แต่เรานั้นมีปัญหาเรื่องส่วนตัว เรากำลังเครียดเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีสภาวะเครียดในเรื่องของ เอ่อ ความกดดันกับ เอ่ การกักตัวกันอยู่บ้านนะคะ การที่เราออกไปไหนมาไหนไม่ได้นะคะ ในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยทำให้เราไม่ได้ไปโฟกัสที่เรื่องนั้นมากสักเท่าไหร่นะคะ ก็ได้ด้วย เราก็เป็นคนดื้อด้วยนะคะ เป็นคนที่ไม่ยอมใครด้วยเช่นกัน ถ้าอะไรที่คุยมาแล้วเรารู้สึกไม่โอเค เราไม่เข้าหูเราจะเลิกคุยไปเลยอย่างเงี้ย จริงๆนะคะ ชาวธนูจะเป็นอย่างนั้น มีเข้ามาก็มีแน่ๆล่ะนะคะ อู้ อีกหนึ่งอย่าง อีกหนึ่งอย่างนะคะ จะมีผู้ใหญ่เข้ามาด้วย แต่ผู้ใหญ่เข้ามาแล้ว ผู้ใหญ่เข้ามาแล้วไม่ค่อยดีกับชาวธนูเลยอ่ะ มีราศีเมษ ราศีพิจิก ราศีมีนนะคะ ราศีธนูด้วย ราศีพฤษภก็เข้ามาด้วย กุมก็มีด้วย ที่จะเข้ามามีความเกี่ยวข้องกับชาวราศีธนูนะคะ แต่เมษเนี่ยนะคะ ไม่ค่อยที่เมษกับมีนนะ ที่จะไม่ค่อยส่งผลดีกับชาวธนูเลยอะค่ะ เข้ามาแล้ว มีนเนี่ยเราจะไม่โอเค เราจะไม่ชอบเขา แต่เมษเนี่ยนะคะ ผู้ใหญ่คนนี้ คนที่มี power เหนือกว่าเราเนี่ยนะ อาจจะเป็น เอ่อ ยังไงล่ะ เขาอาจจะโตแล้วแก่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย เราจะไม่ชอบเขา หรือไม่ก็เขานำพลังงานด้านลบมาให้กับคุณนะคะ คุณจะไม่โอเคกับเขามาก มีนกับเมษ ส่วนมี ส่วน เอ่อ ราศีกุม ราศีธนูด้วยกัน ราศีพฤษภ อันนี้จะเข้ากับชาวราศีธนูได้อย่างดีเลยนะคะ เนาะ ไปกันได้ เข้ากันได้ อะไรอย่างนี้นะคะ พฤษภ ธนู กุม นะคะ เนี่ยแหละ อ่ะ ก็ลองดูนะคะ ท่านที่เดียวกับเมษนะ อันนี้จบกันเลยทีเดียวนะคะ ถ้ามีนเนี่ยก็คือเดี๋ยวมีปัญหาระหองระแหงกันนะคะ เพราะว่ามีนเขาก็จะเป็นในลักษณะที่อารมณ์ค่อนข้างที่จะแปรปรวนนะคะ ชอบคิดมากวิตกกังวลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คืออารมณ์เซนซิทีฟอ่อนไหวง่าย เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาแล้วมา งงแงงงงแงงอันนี้เราไม่โอเคนะ เราตัดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนใครที่เข้ามาแล้วโอ้มาควบคุมมาแบบว่าใช้อำนาจนะคะ คุยโวโอ้อวดอะไรเงี้ย แล้วก็ตัดไปเลย แล้วก็ไม่ชอบนะคะ จะเป็นลักษณะนั้น ชาว ชาวธนูอ่ะ คุณชอบคนที่สบายๆนะคะ อ่อนน้อมถ่อมตน หรือไม่ก็เป็นคนที่ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องมีอะไรมาก ไม่ต้องหวือหวาก็ได้ แล้วก็ไม่ชอบคนโอ้อวดนะคะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ กับคลิปราศีธนูนะคะ ขอบคุณมากๆนะ สำหรับการติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปที่แม่หมอทำก็กรุณากด subscribe กดไลค์ กดติดตามนะคะ หรือสนใจที่อยากจะเปิดดวงชะตาโดยตรงก็ทักทายกันเข้ามาได้ ไอ ดี ไลน์ ของแม่หมอได้ฝากที่ใต้คลิปไว้นะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ